ไอโค
ว่าไงพี่
มึงเห็นคลิปที่มูนไลท์แบบส่งสารถึงประเทศไทยป่าวะที่จะแข่งในวันที่9เนี่ย
โอ้โหเห็นแล้วเห็นพอดีเลยแม่งขึ้นฟีดปากโคตรดีอ่ะ
เออกูได้ข่าวว่ามันเขาว่าแบบไทยหมูหมูด้วยแล้วเปลี่ยนเป็นไก่อะไรก็ไม่รู้อ่ะเชิญมาคุยหน่อยดิวะ
เอาเลยจัดเลยพี่เอาเลย
ใครเชิญมาวะเนี่ย
ฮัลโหล
มีอะไรครับ
คือแบบผมอยากจะมาถามว่าคุณฝากถึงคลิปถึงประเทศไทยเนี่ยเยอะมากทีมไทยเนี่ยมันมีอะไรเป็นปัญหาอะไร
ก็อันดับแรกพี่อยากไปตบไอ้ซาลิงไง
ชาลิงคือใคร
ก็เลยพูดไปอะครับ
ชาลิงคือใคร
ซาเล้งคือใครเนี่ยคุณหมายถึงใครเนี่ย
เจิดไงเจิดซาลิงไงไม่รู้จักหรอ
เอาเฮ้ย เอา
ทีมของตัวเองแท้ๆ
เฮ้ยคุณไปเรียกขอซาเล้งได้ยังไง
เอาออกจากรูปหล่อหน้าตามน
เออ
ทำไมให้เรียกซาเล้งจะให้เรียกอะไร
อ๋อ หัวลูกชิ้น
ฮะ
หัวลูกชิ้น
หัวลูกชิ้น
เออ
มันแปลกนะหัวลูกชิ้น
อันนี้ไม่ได้หมายถึงเจิดนะ หมายถึงคุณอะ
เอ้ยเอาดีๆพูดอย่างนี้มันไม่ถูกนะ ชิ้นอะไรชิ้นอะไร
เอา
เดี๋ยววันที่9เนี่ย
อ่ะ
บอกไว้เลยกูจะไปตบที่ไทยเลยแค่นั้นแหละ
ผมได้ข่าวว่าทีมคุณเนี่ยนักแข่งไม่มาซ้อมอะไรกันเลยมันจะไหวหรอ
มึงเข้าใจไหมว่าไม่ซ้อมพร้อมแข่งเข้าใจปะ แล้วทีมไทยอ่ะไหวหรือเปล่า
โหซ้อมทุกวันตั้งแต่
ถามแค่นี้
6 โมงถึงเที่ยงคืนอ่ะ
ได้แค่ซ้อมแหละตอนแข่งไม่เอาไหนหรอกดูทรงแล้ว นี่ท้ามานี่ไปเลยนะเนี่ยไปเลยนะจองตั๋วแล้วนะ ไปเลย